สบายดีพี่น้องทุกท่านทุกคนเบ้ยแกงปลาดุกโคตรบุกๆเลยพี่น้อง ป้องไป สวัสดีสวัสดี เซนอไม่สมเซนอไม่สม ไปเบิ้งไปเบิ้ง คุณนะ แกงปลาดุกเซนอไม่สมเบ้ยแซ่บขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย โอ้คุณนะ เดือดบุบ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 เลย
ผักอีตู่พอ
เออเดี๋ยวฟังยี่ตู้
อืม
ปะโตปะโต
สิใส่แกงหน่อไม้ส้ม
แกงน้ำไม่ส้ม
อือฮึ
พัฒนาจากคนนะ ผักอีตูผักอีตูหอมหอมพี่น้อง
แซ่บๆเด้อ
อ่อนๆพร้อม
อ่อนห่วย
อ่อนอดรัวเลยผักอีตูก็ได้
ๆบ่ได้เด็ดยาก
คัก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 
อืม
เออ
เอาจั่งซี้ล่ะแซ่บ
หันมาเบิ่งทางปลาบัดนี้เบ้ยเดือดบุบๆอยู่พี่น้องเอ้ย คนบ่ทันได้เด้อพี่น้องปล่อยมันไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิคาว คาวเดียวเบิด
เปิดโอเปิดโอกาสให้นางก่อน
<laughs> อืมเปิดโอกาสไว้ก่อน
เปิดโอกาสให้นางก่อนว่าซั่นนะ
นี่นะพี่น้องเบิ่งกดนะครับ เตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้ว ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วพี่น้องผักขนาดละ คุณนะก็มือข่าตะไคร้มะกรูดหอมหอม
ต้นหอม
ผักอีตูเออนั่นละ เออคนเราเอิญยังไงได้ตัว
โอ้คือฮ้อนแท้บ่ฮ้อน
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองปายทุกท่านทุกคนด้วยครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาแย่ง
ซิมก่อนสิได้ใส่ปลาแดกถูก
เป็นกำลังแรงใจให้ครับ อ๋อ
โอ้ยมันคนได้แล้วใส่ไปแต่โดนแล้วปลาจนว่าเออ
บอก
ชิมก่อนจั่งสิใส่ปลาแดก มันสิเค็ม
สำนีก่อนพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนพอกันตอนตั้งโต๊ะ ไป ตาไป อยู่ดีมีแห้งเสียบทะลุฟ้าเลยล่ะพี่น้องเอิ้นเทวดาลงมากินน้ำ
อุ้ยพอคือแซ่บแท้วะ
แซ่บแล้วแซ่บแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
แซ่บแล้ว
ได้ยินว่าแซ่บแล้วแซ่บแล้วว่าซั่น อ่าไปแล้วครับไปแล้วครับอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย